สวัสดีนะคะ ในคลิปนี้พี่รีจะพามาเปลี่ยนซิปกางเกงยีน ซึ่งกางเกงตัวนี้ซิปของเขาจะสั้นกว่า แต่ของพี่รีมีซิปที่ยาวกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องตัดส่วนที่เป็นซิปของเราให้สั้นใกล้เคียงหรือเท่าๆกับต้นฉบับนะ ขั้นตอนแรกเราจะมาเลาะซิปก่อนนะ ขั้นตอนการเลาะซิป ค่อยๆเลาะสำหรับมือใหม่ เราจะเริ่มเลาะในส่วนของด้านบนช่วงเอวนะคะ ค่อยๆเลาะนะคะ ห่างเลาะห่างจากซิป ประมาณหนึ่งนิ้ว ประมาณหนึ่งนิ้วครึ่ง ด้านตรงนี้พี่รีไม่เลาะนะคะพี่รีจะเลาะแค่ จุดตำแหน่งที่เอาซิปออกได้นะคะ เพราะว่าด้านริมข้างจากของพี่รีเวลาเย็บมันค่อนข้างจะ ลำบากนิดนึงมันเหมือนหนาแล้วเราเป็นคนปรับปรับจักรหรือตั้งจักรไม่ค่อยเป็นนะคะ อันนี้ค่อยๆเลาะนะคะเดี๋ยวพี่รีขอ ข้ามตำแหน่งขั้นตอนการเลาะนะคะเพราะว่ามันใช้เวลานาน ตอนนี้นะคะพี่รีก็ทำการเลาะซิปออกเรียบร้อยแล้วนะคะ และการเลาะของพี่รี จะเลาะเฉพาะช่วงตำแหน่งตรงนี้ ส่วนข้างหน้านี้พี่รีไม่เลาะออกเพราะว่าเวลาเย็บคืนแล้วมันประกอบยากสำหรับพี่รีนะมันประกอบยากพี่รีก็เลยอาจจะเลาะแค่ให้เราเอาซิปออกได้นะคะ ส่วนตำแหน่งนี้พี่รีก็จะเลาะให้มันเลยแค่จุดที่เราใส่ซิป ลงมานิดนึงนะคะอันนี้มันก็จะจะแยกออกมานิดนึงแต่ยังคงติดกันอยู่นะคะช่วงสาบ อ่าส่วนส่วนด้านนี้เราก็เลาะเอาซิปออกนะคะแล้วก็เลาะแผ่นนี้ออกแบบนี้ด้วยนะคะ แต่ช่วงนี้ยังคงติดเหมือนเดิม ขั้นตอนการเย็บมันมีทั้งเย็บฝั่งฝั่งนี้ก่อนก็คือฝั่งขวามือนะคะฝั่งนี้ก่อนแล้วค่อยมาเย็บฝั่งนี้ก็มีแต่ส่วนตัวพี่รีเองไม่ถนัดนะคะเคยลองแล้วไม่ถนัดเลยเพราะฉะนั้นพี่รีจะเย็บจากฝั่งฝั่งซ้ายมือของพี่รีนะคะก็คือตำแหน่งนี้ก่อนฝั่งที่มันมีสาบด้านในแบบนี้นะคะ ขั้นตอนแรกซิปมันยาวไปเราก็ต้องตัดซิปนะคะให้มันเท่าๆกัน กับต้นฉบับอ่า เดี๋ยวรูดขึ้นให้มันใกล้ๆตัดให้มันใกล้เคียงกับต้นฉบับ อ่าพี่รีก็จะตัด เวลาตัดตัดให้เท่าๆกันนะคะประมาณนี้ อย่าไปตัดโดนฟันนะคะเดี๋ยวกรรไกรของเรามันจะ <laughs> จะพังอ่าพี่รีจะตัดช่วงมันช่องว่าง อย่าเผลอรูดนะคะอย่าเผลอรูดเด็ดขาดถ้าเราตัดแล้วอ่ารูดตัวนี้ลงไปข้างล่างเลย ขั้นตอนการเย็บ ให้ริมตัวนี้นะคะ อยู่เท่าเท่า กับ ริมสาบนะคะที่อยู่ด้านล่างริมสาบของเขาจะอยู่ประมาณนี้นะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับตัวกางเกงด้วยนะ ตัวซิปของเรานะคะเวลาตัดออกมาแล้วจะต้อง ยาวนะคะยาวเข้าไปด้านในหรืออาจจะยาวเท่ากับตัวตัวสาบนะคะตัวสาบนี้ก็ได้ แบบนี้นะคะ มาเริ่มแล้วนะพี่อารีจะยัดตัวซิปเข้าไปด้านในก่อน แล้วเราก็จัดระเบียบเหมือนตอนแรกที่เราเลาะ เน้นตรงนี้ก่อนเน้นข้างล่างให้ซิปของเขานะคะปลายซิป อยู่พอๆกับสาบแล้วยัดเขาเข้าไปด้านใน ยัดเขาเข้าไปด้านใน ซิปตัวนี้นะคะเขาจะอยู่แบบชิดๆนิดนึงประมาณนี้เนาะ กลัดเข็มหมุดล็อกไว้ก่อน กลัดเข็มหมุดล็อกไว้ก่อน ระหว่างซิปกับสาบ กับตัวกางเกงชิ้นนอก เสร็จแล้วมาดูด้านบนนะคะด้านบนเราก็จัดระเบียบนะคะจัดระเบียบให้ซิปมันเข้าล็อกเข้าที่แบบนี้ ด้านบนนี้นะคะตัวกางเกงกับตัวสาบโดยปกติทั่วไปถ้ามันเป็นกางเกงที่แบบมาจากโรงงานแบบนี้เนาะโดยส่วนมากของเขาจะทำแบบเท่าๆกันอยู่แล้วเราก็จัดตัวสาบกับตัวกางเกงให้มันเท่ากันนะคะริมด้านบน เราก็จัดระเบียบซิปซิปเกินไปไม่เป็นไร ถ้ามันยาวเกินเราก็ตัดออกอีก เสร็จแล้วเราจะมา เย็บตำแหน่งนี้ก่อนนะคะเริ่มเย็บตั้งแต่ด้านบน ตำแหน่งนี้เราเราเลาะออกแล้วมันก็จะเป็นโล่งๆนะคะเราก็ยัดเข้าไปด้านในแบบนี้ เริ่มเย็บ นะคะ มันก็อาจจะเกะกะนิดนึง เปิดเครื่อง เปิดไฟ เย็บย้ำ จากตัวนี้มันจะลื่นๆเร็วนิดนึงนะคะพี่อารีก็ไม่ค่อยถนัด เอาเข็มหมุดออกนะคะแล้วก็ เย็บมาพอมาถึงตำแหน่งนี้บางทีมันก็จะเกะกะหัวซิปนะคะเราก็รูดหัวซิปออกไป ด้านหลัง อืม แล้วก็ เย็บย้ำ ช่วงนี้เย็บย้ำนะคะ การเลือกสีได้ ค่อนข้างจะ ก็สำคัญนะคะ พี่อารีจะมีสีได้ยีนเป็นสีอ่อนแล้วก็สีเข้มเพราะบางตัวมันจะเป็นออกสีสีอ่อนๆนะคะ พอได้แบบนี้แล้วเราก็ ยัดมันเข้าไปด้านใน นะคะพี่อารีจะเย็บเก็บตรงนี้ก่อนนะคะ ยัดเขาเข้าด้านใน เราก็เย็บเก็บ เริ่มย้ำจากตรงที่เราเลาะ ย้ำก่อน เสร็จแล้วก็ ไอช่วงตำแหน่งที่เป็นซิปนะคะเป็นซิปพวกนี้พี่รีเป็นคนที่แบบกลัวซิปอ่ากลัวปักโดนซิปเพราะฉะนั้นพี่รีจะใช้แบบมือช่วยหมุนในช่วงนี้นะคะจะแบบ จะไม่ค่อยกล้าแบบเย็บนะคะอ่าเดี๋ยวพี่รีจะ ถอยนะคะพอมาถึงปลายแล้วก็ถอยแต่ พี่รีกลัวเข็มหักเพราะว่าหักบ่อยมากนะคะ <laughs> พี่รีขอใช้มือหมุนแบบนี้นะคะ ช่วงเข็มอ่ะเราก็ย้ำนิดนึงช่วงนี้ก็ได้เป็นช่วง ช่วงที่เรารูดขึ้นรูดลงนะคะเราก็เย็บย้ำมันจะได้ไม่ขาดอ่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะเราจะมาเย็บฝั่งนี้กัน ขั้นตอนการเย็บฝั่งนี้พี่รีจะกลับมาอย่างนี้นะคะ รูดซิปขึ้น แล้วเราก็จับระเบียบตรงนี้นิดนึงจัดระเบียบนิดนึง ซิปเรานะคะจัดระเบียบนิดนึง เหมือนว่าตรงที่เขาจดกระดุมเราก็เอาไว้ให้เขาตรงๆเหมือนเดิมเนาะรูดรูดนิดนึงเสร็จแล้วเอามือกดตรงนี้ไว้นะคะเอามือนิ้วโป้งเราเข้าไปข้างในเพื่อกดนะคะกดทั้งซิปทั้งสาบอะไรพวกนี้ให้เขาอยู่แบบนี้ก่อนแล้วก็อย่าเพิ่งปล่อยมือนะคะพี่อารีจะยังไม่ปล่อยมือนะเราจะจับมันไว้ก่อนสำหรับมือใหม่ แล้วเราค่อยเปิดอันนี้นะอย่าเพิ่งเคลื่อนนะเปิดอันนี้ เสร็จแล้วเราจะจับเฉพาะตัวสาบตัวนี้นะคะตัวสาบตัวนี้นะกับซิปอ่า ตัวนี้ปล่อย อ่าเราจะจับเฉพาะตัวนี้ มาเย็บตัวนี้ทับไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะเคลื่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไล่เย็บขึ้นมาบนเลยโดยให้ฟันซิปห่างจากตัวตัวตัวริมสาบตัวนี้นะคะประมาณครึ่งนิ้วให้เราเย็บมาก่อนหรือว่าเย็บตรงมาก่อนก็ได้ อ่าพอเย็บมาเรื่อยๆนะคะเราก็ รูดซิปลงไปข้างล่างก่อน อ่ารูดซิปนะคะลงไปข้างล่าง ยกตีนผีนะคะเข่าดันยกตีนผีขึ้นแล้วก็รูดซิปไปข้างล่างอ่า แบบนี้ก่อนนะคะเราก็จะได้เห็นชัดว่า ตัวตัวฟันซิปของเราห่างจากตรงนี้เท่าไหร่นะพี่รีก็จะเลื่อนให้มันแบบอยู่ประมาณ ประมาณครึ่งนิ้วหรือตามต้นฉบับเลยก็ได้นะคะต้นฉบับของเขาอาจจะครึ่งนิ้วหรือสามกระเบียดก็แล้วแต่เราก็ทำตามต้นฉบับก็ได้นะคะอ่าพี่รีจะเย็บประมาณ ประมาณนี้นะคะตามต้นต้นฉบับเสร็จแล้วเราก็เย็บย้ำ คือถ้ามันห่างจากริมมากมันจะทำให้ซิปอ้า อ่า พอได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็มารูดดูอ่ารูดดูนะคะ อันนี้คือได้แล้วนะ มารูดดู ตรงนี้มันจะไม่ไม่โค้งไม่งอถ้าเราจัดระเบียบดีๆช่วงแรกๆที่พี่อารีทำนะคะตรงนี้มันจะแบบจะจะกองกองแบบนี้คือเราจัดจัดไม่ไม่ดีเนาะพอเย็บไปมันมันผ้ามันไม่เท่ากันมันก็จะเป็นแบบกองกองเราก็ต้องเลาะใหม่นะคะแต่อันนี้ถือว่าโอเคนะคะเรียบ อ่าเรียบเสร็จแล้ว เราจะมาเย็บในส่วนนี้กัน นะคะพอได้แบบนี้เราจะเย็บส่วนนี้ก่อนอ้อมนะคะอ้อมมาด้านบน ยัดเข้าไปด้านในแบบนี้เลย รูดซิปขึ้นบนไปก่อน นะคะตัวนี้เราสามารถ เรา ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนโอเคอันนี้เราก็ จะนะคะจะพับแบบนี้ก่อนก็ได้แต่ว่าบางทีด้วยความที่ ผ้าเวลาเราพับแบบนี้มันหนาสำหรับจากบางคนเย็บแล้วมันกระโดดหรือได้มันกระโดดนะคะเดี๋ยวพี่รีจะลองเย็บดูนะคะก็คือด้านในตรงนี้เนาะเราพับแบบนี้นะคะอันนี้เราพับแบบนี้นะ เดี๋ยวพี่รีจะลองเย็บตรงนี้ก่อน อ่าพับเสร็จเราก็เย็บ เย็บตำแหน่งนี้ ระวังด้วยนะว่ามันฟันซิปของเราหัวซิปของเรามันจะอยู่ตำแหน่งนี้หรือเปล่า เราเริ่มเย็บแล้วนะพี่รีจะเริ่ม ทุกคน เข็มมันเบี้ยวเดี๋ยวพี่รีจะ เออได้อยู่นะคะเหมือนเข็มมันจะเบี้ยวนิดนึง กะว่าจะเปลี่ยนเข็มใหม่นะคะ โอเคนะเดี๋ยวพี่รีจะลองเย็บไปเลย อ่า เข็มเบี้ยวจริงๆทุกคนเดี๋ยวพี่รีขอเปลี่ยนเข็มก่อนนะ อืม เข็มมันเหมือนจะเบี้ยวนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เบี้ยว อ่า โอเคนะ ใช้เข็มเดิมแต่ว่าปรับนิดนึง ดันดันเขานิดนึงให้ตรง เพราะว่าเข็มพี่อารี มันไม่ได้อยู่ตรงนี้ด้วย ขี้เกียจนะคะ ขี้เกียจลุกไปเอา อ่า ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาเย็บต่อนะคะ เย็บใหม่ตรงนี้นะ อ่า พับอันนี้ขึ้นมาก่อนนะ กรณีนี้พับขึ้นมาก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราเย็บไปมันจะโดน อ่า ช่วงนี้นะคะ เอาใหม่นะคะ คือแบบ ถ้าผ้าหนาจริงๆ คือกลัวเข็มหักมาก ไม่ได้ว่าเสียดายเข็มนะ แต่ว่ากลัวมันสะเด็น อ่า กระเด็นโดนตาเรานะคะ กระเด็นโดนตาเรา อ่า อันนี้เราก็จัดระเบียบนะคะ จัดระเบียบแล้วเราก็ อ่า เห็นไหมคะ ของพี่อารี มันจะแบบ เข็มมันเบี้ยวๆนิดนึง อ่า เสร็จแล้วตรงนี้ก็จัดระเบียบให้ดีๆนะคะ เราจะเย็บตามรอยเดิมของเขาเลย นะคะ ตามรอยเดิมของเขา ตรงนี้ก็ต้องจัดระเบียบดีๆนะคะ เดี๋ยวผ้าของเรามันจะ ไม่เท่ากันนะคะ จัดระเบียบ รูดซิปลงก่อนนะคะ พอได้ตรงนี้เสร็จพี่อารีก็นะคะจะ เย็บมานะคะ ต่อด้วยการเย็บอีกเส้นหนึ่ง คือมันมีสองเส้นนะคะ เราก็เย็บอีกเส้นหนึ่ง แบบนี้นะคะ ลงมา พยายามคุมนะคะ คุมให้ได้ของเขาเดินเส้นแบบขนานกันนะ รูดซิปขึ้น เสร็จแล้วเราก็โค้ง ค่อยๆโค้ง เพราะว่าเราเย็บ เย็บผ้ายีน เราจะใช้เข็มห่างๆ พอเวลาเราใช้เข็มห่าง เวลาเราโค้งแบบนี้มันจะแบบ บางทีมันก็จะ โค้งเลยนะคะ โค้งเลย อ่า พี่อารีช่วงนี้หนาๆก็จะใช้มือในการหมุนนิดนึงกลัวเข็มหัก <laughs> นะคะ เสร็จแล้วเราก็ย้ำถอยย้ำนะเดินหน้าย้ำนะคะ เพื่อให้มันแน่นแล้วเราก็ เดินวนนะคะ มันจะมีแบบรอยเดิมๆเขานะคะ เราก็ อันนี้พี่อารีขอโทษจริงขออนุญาตมือหมุน เพราะว่า เข็มมันมันงองอนิดนึง แล้วก็ไม่ได้ลงไปเปลี่ยนนะคะ ถ้าเย็บ ถ้าเย็บมันจะทำให้เข็มไปปักโดนฐานข้างล่างมันจะจะหัก นะคะ อันนี้ก็คือโอเคแล้วนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้ยังยังไม่ได้เสร็จ <laughs> ไฟเสียนะคะ จากตัวนี้ไฟเสีย อ่า ตอนนี้เราจะเย็บตรงนี้นะคะ ได้แล้วเนาะ ช่วงช่วงนี้เราได้แล้วนะคะ ต่อมาเราจะยัดตัวนี้เข้าไปด้านใน อ่า ยัดเข้าไปด้านในก็เย็บให้เหมือนเดิม ตรงนี้ถ้ามันเลยเยอะไปตัดออกได้ก็ตัดนะคะ ถ้ามันเกะกะนะ อืม เราก็เริ่มเย็บ ข้างใน แบบนี้ ถ้าใครมั่นใจนะคะ ก็เย็บแบบปืดเลยก็ได้ แต่สำหรับตัวพี่อารีเองเป็นคนที่แบบ โอ้ยกลัวเข็มหักมาก เวลาเย็บผ้ายีนนี่กลัวเข็มหัก อันนี้มันจะโดน โดนฟันซิปนะคะ เพราะว่าฟันของ ของซิปยีนของเรามันเป็นฟันเหล็กนะคะ อ่า อันนี้เลยแล้ว เลยซิปแล้ว อ่า เย็บได้นะคะ ถ้าเลยซิปแล้วเย็บได้ แล้วเราก็ย้ำ เสร็จเรียบร้อยนะคะ กับการใส่ซิป ก็จะประมาณนี้ไม่ยากสำหรับมือใหม่นะคะ ค่อยๆฝึก อ่า ตรงนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ รูดได้ อ่า เดี๋ยวพี่รีก็จะมาตัดเส้นได้ตัดอะไรพวกนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องของเราที่เป็นมือใหม่ทุกๆท่านเลยนะคะ ค่อยๆฝึก ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย